เวลาที่จอดรถทำธุระข้างทางหรือว่าเข้าป่าก็ตาม ก่อนจะทำธุระเขาก็จะให้ยกมือไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสียก่อน มิฉะนั้นอาจจะต้องเจอดีดังเรื่องต่อไปนี้ก็เป็นไปได้ เรื่องนี้นั้นเป็นประสบการณ์ตรงของผมเองเลย สมัยที่เรียนจบปวช.ที่8ริ้ว แล้วก็ได้มาทำงานที่เดียวกับที่พ่อผมทำอยู่ ย้อนกลับไปเมื่อป.ศ. 2542 พอผมเข้าไปทำงานได้ประมาณสัก2 เดือนก็ได้ไปรู้จักกับเพื่อนที่เข้ามาพร้อมกัน เขานั้นชื่อว่าเต้ เต้นั้นเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาชอบสังสรรค์ช่วงสุดสัปดาห์เป็นประจำ มีอยู่วันหนึ่ง เต้ก็ได้มาชวนผมนั้นไปเที่ยวที่ระยองหาดแหลมแม่พิมพ์ ด้วยความที่ผมนั้นยังไม่เคยไปเลยถามว่าไปยังไง ไปกี่คน มันบอกว่าเอารถกระบะไป2 คัน มีมันกับแฟน และก็เพื่อนผู้ชาย2 คน ผู้หญิงอีก3 คน แต่ว่าจะมีหลานชายลงมาจากบ้านนอกจะไปด้วยนะ ไปเย็นวันเสาร์เปิดท้ายกินเหล้า บ่ายๆวันอาทิตย์ก็ค่อยกลับมา ผมเลยได้ตกลงไปด้วย เพราะว่าชอบเที่ยวทะเลอยู่แล้ว เลิกงานวันเสาร์ บ่ายโมงครึ่ง เอาชุดไปเปลี่ยนขึ้นรถเต้แล้วก็ได้ไปหาเพื่อนอีกกลุ่ม ซึ่งก็ได้รู้จักหลานชายเต้ที่ชื่อว่าน้องต้อง ซึ่งต้องนั้นก็อายุ 14 ปี กำลังวัยรุ่นเลย พวกเราพากันขับรถมาตามเส้นทางเรื่อยๆ มาถึงแถวระยองก็พากันลัดเข้ามาถนนเส้นหนึ่ง ที่มีแต่ป่ามันสำปะหลังกับป่าสับปะรดมันก็ดูน่ากลัวยิ่งนัก แล้วพอดีผมกับเต้ก็เกิดปวดปัสสาวะขึ้นมา ก็เลยได้บีบแตรเป็นสัญญาณบอกกับเพื่อนกันหลังให้จอดก่อน รถค่อยๆจอดริมถนนที่มีต้นหูกวางใหญ่ขนาดแบบว่าคน3 คนนั้นโอบได้เลย ผมกับเต้ก็เลยเดินอ้อมต้นไม้ต้นนั้นไป พอเข้าไปก็ต้องตกใจ เพราะว่าหลังต้นหูกวางนั้นมีกระทงใบตองวางอยู่ 3-4 อัน มีขนมสาลี แอปเปิลหั่นเป็นชิ้นๆ แก้วน้ำพลาสติก ที่ไม่มีน้ำ ซึ่งก็อยู่ใกล้กันกับศาลเพียงตาน้อยๆ มีแก้วน้ำเล็กๆวางอยู่ ผมหันไปสบตากับเต้ ยกมือไหว้พร้อมกัน แล้วก็เดินเลยเข้าไปในป่าสักหน่อย ทำธุระเสร็จ เดินกลับออกมาก็เลยไหว้ศาลเพียงตาอีกครั้ง จังหวะเดินกลับไปที่รถ เจ้าต้องก็เดินมาพอดี มันบอกว่าผมเพิ่งจะปวดฉี่ พี่รอผมก่อนนะ ผมก็ได้พยักหน้าให้ แล้วมันก็ได้เดินอ้อมหลังต้นไม้ไปสักประมาณ2 นาที แล้วก็เดินออกมา ตอนนั้นท้องฟ้าก็เริ่มที่จะมืดค่ำแล้ว ผมก็เลยบอกกับเตว่าจะมานั่งกระบะหลัง ต้องมันก็เลยขอมานั่งอยู่ด้วยจังหวะที่รถสตาร์ทเครื่องกำลังที่จะออกตัวมันก็มีความรู้สึกว่ารถมันยวบแล้วก็เด้งขึ้นคือเหมือนกับมีคนนั้นขึ้นมาบนกระบะท้ายรถนี่แหละใจคอไม่ดีเลย ได้ยินเสียงลิงน้อยในใจก็คิดว่าจาบแน่กูทริปนี้ เรามาถึงที่หาดแหลมแม่พิมพ์กันประมาณสักทุ่มครึ่ง จอดรถเคียงกัน เปิดไฟหน้ารถเปิดท้ายเอาเครื่องดื่ม แล้วก็ได้เอาเสื่อมาปู ผมนั้นก็อยู่ฝ่ายทำกับแกล้มจะมีปิ้งหอยแครงปลาเผากุ้งย่างปูทะเลที่เตรียมมา ตอนนั้นบรรยากาศดีมาก คือมีเสียงคลื่นซัดสาดมองเห็นไกลสุดขอบฟ้า เราเอากีตาร์มานั่งเล่นร้องเพลงกัน ผมที่กำลังยืนย่างกุ้งอยู่มองไปที่ต้นสนไกลๆเห็นเป็นเงาดำๆเดินไปเดินมาอยู่แล้วเจ้าต้องก็บอกว่าปวดฉี่อีกแล้วพี่ไปตรงนั้นก่อนนะ แล้วมันก็เดินไปตรงที่ผมนั้นเห็นเงาดำๆนั่นแหละ เห็นยืนแบบว่างึกงักงึกงักแล้วก็ล้มฟูบลงไปเลย ผมกำลังจะวิ่งไปดูจู่ๆมันก็ลุกขึ้นเดินกลับมา ตอนกำลังที่จะเดินสวนกัน หน้าของมันนั้นก็มองตรงแต่ลูกตานั้นหันมามองผมแบบว่าแข็งมากๆตาเหลือกแทบจะทะลุเบ้าออกมาเลย ผมเลยถามว่าเป็นอะไรไหมมันส่ายหัวประมาณว่าไม่เป็นอะไรพี่แล้วผมก็ได้ยินลิงน้อยมันร้องก้องอยู่ในหัวจนปวดหัวสุดนั่งลงคุกเข่าแล้วผมก็ได้ลุกขึ้นเดินกลับไปตรงที่นั่งดื่มกัน เจ้าต้องเดินไปหยิบกุ้งที่กำลังย่างอยู่บนเตาร้อนๆหยิบมาหักครึ่งเคี้ยวกันต่อหน้าต่อตาคนอื่นเลยผมเลยทักว่ากินแบบนั้นได้ไงไม่คาวหรอ มันหันมามองหน้าผมไม่อร่อยดีหิวกูจะกินมันแบบดิบๆให้หมดเลย เต้เดินมาบอกว่ากินดิบมันมีพยาธิเยอะให้พี่เขาทำเสร็จก่อนแล้วค่อยกินไปนั่งร้องเพลงชงเหล้าให้พี่ก่อนไป เจ้าต้องเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ได้พูดเสียงแข็งออกมาว่ากูไม่ไป เต้โมโหก็เลยคว้าคอเสื้อเจ้าต้องไว้ผมรีบเข้ามาห้าม แต่ต้องเอามือมาปัดแขนของเต้แล้วก็มาโดนตัวของผมกระเด็นไปถูกต้นสนไกลๆพวกสาวๆก็เริ่มกลัวกันแล้วเพราะว่าบรรยากาศนั้นไม่ค่อยดีนัก เวลาตอนนั้นสักประมาณ5 ทุ่มมีชาวบ้านเหมือนกับว่าเป็นชาวประมงนั้นเดินมากับลูกสาวอายุราวๆ3 ขวบแกเดินมาตรงที่พวกเรา ผมก็ได้หันไปมองดูลูกสาวแก ซึ่งลูกสาวนั้นก็แอบอยู่ข้างหลังตลอดเวลา เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง เลยได้เข้าไปถามว่ากลัวอะไรไม่มีใครทำอะไรหนูนะน้องเขาก็พูดอะไรออกมาไม่รู้แต่เธอนั้นน่าเสียเลย น้ำตาลแฟนของเต้ไปถามแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าน้องเห็นว่ามีผู้ชายอยู่ในร่างของต้อง แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่คออีก2 คนก็กอดเอวเอาไว้น่ากลัวมาก ผมเลยบอกว่าทำไมกูไม่เห็นเลยวะสงสัยมันต้องมีอะไรผิดปกติแล้ว ชาวประมงคนนั้นก็บอกว่าเห็นพวกคุณนั้นมานั่งกันอยู่นานแล้วมีคนยืนอยู่บนหลังคารถตั้ง 4-5 คน มองมาที่พวกคุณ พอน้องคนนี้ก็คือต้องเดินไปที่ใต้ต้นสน คนพวกนั้นก็กระโดดลงมาจากรถเดินตามไปเลยทีนี้ผมเลยหันกลับไปมองอีกทีเห็นหน้าผู้ชายตาโบ มีผู้หญิงขี่คอก้มหน้าลงมามองผม ผู้หญิงผมกระเซาะกระเซินตาแดงกล่ำกอดเอวชี้หน้าผมเชิงกับบอกว่าอย่ามายุ่ง ผมก็ได้เดินไปกระซิบกับเต้ มันบอกว่าเจ้าต้องน่าจะไปทำอะไรสักอย่างแน่เลยทำไมผีมันตามมาเยอะขนาดนั้นเลยถามชาวประมงคนนั้นว่าแถวนี้พอจะมีวัดบ้างไหมครับ แกก็บอกว่ามีแต่ว่าอยู่ไกลมากและพระก็คงจะจำวัดหมดแล้ว แต่ถัดจากเนินหินตรงนั้นไกลๆแกชี้ไปมองไปก็เห็นหินอยู่ไกลๆมีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ตรงชายหาดนะ แต่ตอนนี้ท่านคงจะเดินจงกรมอยู่ยังไงก็พาไปหาท่านเพื่อท่านนั้นจะแก้อะไรได้บ้าง พูดจบเท่านั้นเจ้าตองก็พูดออกมาว่ามันลบหลู่กู กูจะเอามันไปอยู่ด้วย ต้องออกวิ่งลงไปในทะเลเต้กระโดดกอดเอวไว้แต่ไม่น่าเชื่อเด็กตัวเล็กๆมันลากตัวเต้จะลงไปในทะเลอย่างเดียว ผมและก็เพื่อนผู้ชายอีก2คนก็กลูกันเข้าไปช่วยกันจับเจ้าต้อง ท่ามกลางเสียงร้องของสาวๆมันสะบัดสลัดพวกผมกระเด็นหมดเลยรวมทั้งเต้ด้วย เจ้าต้องกำลังจะเดินลงทะเลจู่ๆก็ได้ยินเสียงสวดมนต์เป็นภาษาบาลีซึ่งก็เป็นบทสวดแบบธรรมดา ร่างเจ้าต้องนั้นก็หยุดเหมือนกับโดนตึงเอาไว้ เสียงร้องโอดโอยทรมานทั้งหญิงชายออกจากปากของมัน พลันก็มีหลวงพ่อรูปหนึ่งเดินมาที่พวกผมทีนี้พวกเราต่างก็วิ่งมากราบไหว้ท่านกันหมด ท่านจึงถามว่าทำไมมาแฝงร่างเด็กหนุ่มคนนี้มีอะไรกัน มีเสียงผู้ชายแก่ๆพูดขึ้นมาว่า พวกผมคือดวงวิญญาณตายโหงประสบอุบัติเหตุตายคาที่ตรงที่มันจอดรถฉี่กันนั่นแหละ เด็กหนุ่มคนนี้มันลบหลู่พวกผมผมเลยถามว่ามันไปทำอะไร เขาชี้หน้าผมกับเต้แล้วก็บอกว่ามันไปฉี่ใส่แก้วพลาสติกที่อยู่ตรงกระทง ที่เขาได้เอาของมาวางเซ่นไหว้ ไม่พอยังเอาใส่แก้วที่ตรงศาลเพียงตาอีกแล้วรู้ไหมน้องมันพูดว่าอะไร ผมนั้นส่ายหน้าแล้วเขาก็บอกมาว่า กินสาลี่มันจะติดคอไม่มีน้ำได้ยังไงวะเดี๋ยวเอาน้ำให้กินจะได้ไม่คอแห้งไง พวกผมก็ได้แต่มองหน้ากันเจ้าต้องมันทำขนาดนั้นเลยเชียวหรือ หลวงพ่อท่านก็เลยพูดขึ้นมาว่าแล้วจะให้ทำอย่างไรซื้อของไปเซ่นไหว้ใหม่ไหม เขาบอกว่าไม่เอาจะเอาบุญใหญ่อย่างเดียว บวชเณรนั้นหรือ เขาพยักหน้าให้แล้วก็บอกว่าให้โอกาสหลังจากวันนี้15วัน พรุ่งนี้ต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้แล้วก็ไปบวชเณรให้1 เดือน ไม่อย่างนั้นจะเอาเจ้าต้องไปอยู่ด้วย พูดจบก็หายหลังลงไปในทะเลเลย เต้ก็เลยวิ่งลงไปอุ้มร่างขึ้นมา พอต้องฟื้นขึ้นมาตอนตี 5ก็ได้ความว่าไปทำแบบนั้นจริงๆเลยโดนพวกผมนั้นอบรมสั่งสอนกันยกใหญ่ พอกลับไปตรงนั้นก็เอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ขอขมามีไก่ย่างปลาทูและขนมไปด้วย พอกลับไปที่บ้านมันก็ได้ไปบวชเณรตามที่หลวงพ่อท่านบิณฑบาตวิญญาณผีตายโหงไว้